เอาแล้วเรียกว่างานเข้านะครับสำหรับปลายเดือนนี้เห็นมีข่าวว่า ดี เอส ไอ แล้วก็ตำรวจสอบสวนกลางจะจับเว็บพนันที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในตอนนี้ แน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นคือมาเก๊าแปดแปดแปด นอกจากมาเก๊าแปดแปดแปด แล้วเนี่ยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยังออกมาพูดถึงกองสลากพลัสว่าอาจเป็นแหล่งที่ใช้ในการฟอกเงินของคนทำธุรกิจเว็บการพนัน รายละเอียดเป็นยังไงติดตามครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับอ่ะเสื้อทนายคู่ใจนะครับ สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า อยากสนับสนุนพวกเรานะครับช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้พวกเราด้วยนะครับ สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับแล้วก็โปรโมชั่นช่วงปีใหม่นะครับปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์ฟรีนะสำหรับคนที่ซื้อเสื้อนะ อ่ะมาดูหน่อยซิว่าคุณชูวิทย์ออกมาพูดเรื่องอะไรบ้างนะมันมีประเด็นตรงที่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับการเล่นการพนันออนไลน์จากสมัยก่อนต้องเข้าบ่อนใช่ไหมต้องเดินทางจากบ้านไปบ่อนโควิดมาบ่อนปิดจ้าบ่อนปิดมาเล่นไม่ได้คนทำยังไงครับช่วงปีหกสามปีหกสี่ปีหกห้าที่ผ่านมามีสถิติพบว่ายิ่งมีการ ติดโควิดมากเว็บพนันยิ่งพุ่งขึ้นในอัตราที่หลายสิบเท่า จนกระทั่งมีคนเติบโตจากเว็บพนันแล้วปรากฏว่าบางคนครับเป็นเน็ตไอดอลเอาอย่างง่ายๆนะเสี่ยโป้โป้อานนท์นั่นแหละที่ติดคุกอยู่ตอนนี้นะที่ศาลลงโทษไปเกือบห้าสิบปีอ่ะ ก็มาจากเว็บพนันมาจากเงินสีเทาเหมือนกัน ประเด็นก็คือเว็บพนันเนี่ยสะดวกกว่าสามารถเล่นได้หลายรูปแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าส้วมก็ยังเล่นได้เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่และมีโฆษณาเชิญชวนจากเน็ตไอดอลหลายคนช่วงนึงเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยรณรงค์เนี่ยไปเอาผิดเน็ตไอดอลหลายคนจนกระทั่งโดนเขาเกลียดขี้หน้าเอานะอย่างบางคนนะครับที่เป็นเจ้าของเว็บเนี่ยนะในหมู่วัยรุ่นเนี่ยนะบางคนเนี่ยก็เอาซุปเปอร์คาร์มาขับโชว์ใส่นาฬิกาหรูอยู่บ้านพร้อมสระคอนโดลอยฟ้านั่ง private jet ล่องเรือยอชต์โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเป็นความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับที่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำมาหากินเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น แล้วเพราะทำเว็บพนันออนไลน์แต่มีเงินเริ่มต้นหยิบยืมมาลงทุน สามแสน ห้าแสน ก็ทำได้แล้วรายใหญ่รายเล็กเคลียร์ตำรวจไซเบอร์ก่อนเป็นปลอดภัยนี่คือข้อมูล ที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอามาแฉนะ นอกจากนั้นนะครับเขายังพูดถึงรายละเอียดต่อไปว่าเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับคือเอ็ดดี้นะเขาใช้ชื่อวันนี้นะหนีหมายจับไปตั้งหลักซื้อโรงแรมใจกลางกรุงลอนดอนที่อังกฤษโดยมีโรงแรมกระจายทั่วเหนือจรดใต้ของประเทศไทยมีลูกน้องเป็นดาราเก่าแล้วก็มีคนที่ทำงานแบงค์คอยมาจัดการเรื่องเงินเงินทองทองให้ด้วยนะนอกจากนี้ครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือกองสลากพลัสตามรายงานข่าวเขาบอกว่าเขาบอกว่ากองสลากพลัสเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่กลุ่มเว็บพนันแห่กันไปฟอกเงินผ่านการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่คือประเด็นสำคัญที่ชูวิทย์ออกมาเปิดประเด็นในตอนนี้ โดยยังบอกอีกว่าปลายเดือนนี้ ดี เอส ไอ จะมีเซอร์ไพรส์ เพราะก่อนหน้านี้มีคนสั่งการไปที่ตำรวจไซเบอร์แล้ว แต่ตำรวจไซเบอร์ก็ยังนิ่งเฉยไม่ดำเนินการอะไร ต่อมานะครับ ก็มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้ว คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์มักจะไม่ค่อยเป็นที่เปิดตัวจะอยู่รวยแบบเงียบๆ แต่ในปี หกห้า ปี หกหก ที่ผ่านมาคนทำเว็บพนันออนไลน์ชอบเปิดตัวว่าร่ำรวยประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆ จนกระทั่งคนเขาหมั่นไส้จนต้องมีการตรวจสอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะ ว่าเซอร์ไพรส์ของ ดี เอส ไอ ปลายเดือน มกรานี้จะมีการดำเนินคดีกับ ใครบ้างที่เกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงิน แน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นที่ต้องจับตามองก็คือเว็บของกองสลากพลัส รองลงมาก็จะเป็นมาเก๊าแปดแปดแปดนะอ่ะเดี๋ยวมาตามกันต่อว่าที่ไปที่พี่น็อตไปอังกฤษเนี่ย ชูวิทย์ออกมาแฉว่าไปชุมนุมคนทำเว็บพนันกัน มันจริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้ แต่ส่วนหนึ่ง รอดูภาครัฐออกมาชี้แจงออกมาอธิบาย อย่างไรก็ตามนะครับ คนเราทำธุรกิจแบบปกติไม่มีใครรวยเร็ว ไม่มีใครรวยเร็วในใช้เวลาไม่กี่วันที่จะมีหลักเป็นพันล้านได้ กว่าเราจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์น้องมันเหนื่อย